เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้าม central salaya
จัดมาให้อีกหนึ่งคันนะครับกับรถครอบครัวขนาดใหญ่ครับ Pajero Sport นะครับรุ่นนี้โฉมนี้หลายคนเนี่ยถามมาเข้ามาเยอะมากครับเชื่อไหมว่าคันนี้สภาพสวยมากนะครับสีขาวมุกเดิมจากโรงงานด้วยนะครับราคาออกใหม่ป้ายแดง1.2 ล้านครับเป็นมือสองวันนี้ผมขายเพียงแค่ 338,000 บาทครับซื้อสดไม่เสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวน์นะครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 5,000 ปลายๆครับถ้าใครชอบอยากได้ต้องมาจัดเลยนะครับตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า Mitsubishi Pajero Sport นะครับรถปี 2013 นะครับเป็นรุ่น 2.5 GT เลขไมล์แท้ 200,000 กิโลครับคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดง1.2 ล้านครับเป็นมือ 2 วันนี้ผมขายเพียงแค่ 338,000 บาทครับซื้อสดไม่เสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวน์เลยครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 5,000 ปลายๆครับถ้าใครชอบอยากได้จัดเลยครับด้านหน้านะครับมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับโคมเดิมจากโรงงานดีไซน์สวยมากนะครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับแยกสัดส่วนชัดเจนนะครับด้านล่างสุดเนี่ยมีไฟตัดหมอกให้ 2 จุดเดิมจากโรงงานเลยครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กลายใหม่ของเลนโซ่นะครับยางสวยมากแม็กสวยมากครับสเปคยางเนี่ย265/50 R20 ครับและคันนี้มาพร้อมกับดิสเบรก4ล้อด้วยครับด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับไฟเบรกฮาโลเจนนะครับโคมเดิมจากโรงงานดีไซน์สวยมากนะครับและคันนี้นะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันกล้องมองด้านหลังนะครับติดเสริมมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับชุดแต่งโครเมียมจัดเต็มเลยนะครับด้านล่างสุดเนี่ยมีเซ็นเซอร์ถอยให้ 4 จุดเดิมจากโรงงานครับพามาชมห้องโดยสารภายในครับเพื่อนๆคันนี้นะครับเป็นเบาะนั่ง 3 แถวตอนนะครับภายในสวยมากกว้างมากนะครับแอร์หลังคามีให้รอบคันนะครับที่สำคัญเนี่ยภายในเนี่ยเป็นสีดำเกือบ 100% นะครับใครมองหารถครอบครัวขนาดใหญ่คันนี้ตอบโจทย์มากครับน็อตยึดฝาโปรงด้านท้ายนะครับไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะนะครับรถเรารับประกันเลยว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันเลขไมล์แท้ครับพามาชมห้องโดยสารภายในครับเพื่อนๆคันนี้นะครับออปชั่นเนี่ยจัดเต็มมาให้แล้วนะครับภายในสวยมากลองส่องกันเลยนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับเพียงแค่ 200,000 กิโลรับประกันเลขไมล์แท้นะครับพวงมาลัย power multi function นะครับมีแอร์แบ็กให้ 1 ใบสภาพกริบมากครับและมาที่คอนโซลตรงกลางครับเป็นหน้าจอ Android เปลี่ยนใหม่มานะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธกล้องมองหลังได้หมดเลยนะครับแอร์นะครับมาพร้อมกับแอร์ออโต้ดีไซน์สวยใช้งานง่ายนะครับเกียร์ด้านล่างนะครับมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ขับสบายดีไซน์สวยครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับภายในเนี่ยเป็นสีดำเกือบ 100% นะครับใครมองหาปาเจโร่โฉมนี้คันนี้บอกเลยว่าสวยมากครับพามาชมเบาะนั่งตอนหลังครับเพื่อนๆคันนี้นะครับเบาะหลังกว้างขวางมากนะครับเป็นสีดำเกือบ 100% นะครับแอร์หลังคาจอทีวีมีมาให้ครบนะครับ ราคาเพียงแค่ 338,000 บาท ถ้าใครชอบสนใจจัดเลยครับ ภายในคันนี้นะครับ สภาพสวยมากนะครับ ออปชั่นก็จัดเต็มมาให้แล้วนะครับ หน้าจอ Android Air Auto นะครับ 338,000 บาท ถ้าใครชอบอยากได้จัดเลยครับ เม็ดอาร์ครอบคันนะครับ รูกลมแบนเรียบชัดเจนนะครับ ไม่มีการเฉี่ยวชนมานะครับ ดูที่โครงสร้างด้านหลังกันต่อครับเพื่อนๆ รอยเม็ดอาร์ค รอยซีลกาว รอยเหล็กพับอยู่ครบหมด รถคันนี้ไม่มีความพลิกคว่ำมาครับ เม็ดอาร์ครอบคันนะครับก็เดิมหมดจากโรงงานนะครับ ไม่มีการเฉี่ยวชนมานะครับ ต่อมานะครับดูที่โครงสร้างด้านหลังครับเพื่อนๆ รอยเม็ดอาร์ค รอยซีลกาวเดิมหมด รถคันนี้ย้ำเลยว่าไม่มีการเฉี่ยวชนมาครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ common rail DID นะครับ 2,500 ซีซีอัตราเร่งดีมากครับ โครงสร้างรอบคันนะครับดูเลยนะครับน็อตยึดฝาโปรงด้านหน้าไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับ ซอกด้านในแก้มด้านขวาซุ้มหัวโช้คเดิมหมดนะครับคานหน้านะครับดูเลยรอยเม็ดอาร์ครอยเหล็กพับอยู่ครบหมดนะครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนมานะครับ ไปจบที่ซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายแผ่นเพจมิตซูอยู่ครบหมดนะครับน็อตยึดฝากระโปรงซีลกาวขอบฝากระโปรงสติ๊กเกอร์อย่างอยู่ครบหมด สภาพแบบนี้ถ้าใครชอบต้องรีบจัดเลยครับ สรุปเลยนะครับผมกับเจ้าปาเจโร่คันนี้นะครับรถปี 2013 นะครับเป็นรุ่น 2.5 GT เกียร์ออโต้เครื่องดีเซลขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ เลขไมล์แท้ 200,000 กิโลครับ ราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดง1.2 ล้านกว่าครับ เป็นมือ 2 วันนี้ผมขายเพียงแค่ 338,000 บาทครับ ซื้อสดไม่เสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวน์เลยครับ ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ 5,000 ไปปลายๆเองนะครับ ถ้าใครชอบต้องรีบมาจัดนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นรถบ้านครับ เล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างเรานะครับรับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันเลขไมล์แท้นะครับและคันนี้รับประกันเพิ่มเติมให้ครับเครื่องเกียร์นานสูงสุด 1 ปีหรือว่า 10,000 กิโลถ้าใครชอบสนใจจัดเลยครับ